ให้เธอมารัก ถามเธอจริงๆ ช่วยตอบได้ไหม ยิ้มให้เธอไป จนแน่ใจ
ใจแล้วก็ยังโดนเมินอย่างนี้ หาทางออกไม่เจอเห็นใจเธอนะ
รบกวนเธอมา
แนะนำวิธี จะยากเท่าไร ฉันยินดีทำให้เธอ
นะฮะ
ขอบคุณครับ
อุ๊ยเขาร้องได้กันหมดแล้ว
โอ้ดีใจนี่ไงครับก็ก็ถือว่ามีเพลง
ตอน
How to ออกมาอย่างเงี้ยก็ดีใจที่ทุกคนให้การตอบรับเป็นอย่างดี แล้วก็คือแบบกระแสออกมาดีมาก แล้วก็แบบทุกคนคือ คือเพลงของริทก็คือติดชาร์ตตามคลื่นต่างๆทั่วประเทศด้วยอะไรเงี้ยก็คือก็ดีใจมากๆเลยครับ
ขึ้นอันดับหนึ่งเลยแหละ
อันดับหนึ่งบางคลื่น ถ้าเกิดสรุปทั่วประเทศก็คือติด
อ่า
top ห้าของประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ย
นะฮะก็น่าจะเป็นสิ่งที่น่ายินดีมาก
ครับ ดียินดีมากเลยครับยินดีมากๆนะ
นะฮะ นั่นก็เป็นเพลงของริทนะครับ เพลงนี้ก็อยู่ในอัลบั้ม The Star หก
ใช่ครับ
นะครับ ก็น่าจะคงไม่ต้องพูดอะไรมากแล้วหรอกเพราะว่าทุกคนก็ฟังกันเหลือเกินเพลงนี้นะฮะ ขอเข้ามาก็บ่อยมาก
ครับ ครับ
นะฮะ อ่ะทีนี้มาที่เกตบ้าง เกตบ้าง เกต